พอแคทเจอแบบนี้นะคะ แคทก็นำไปเทลงในจุลินทรีย์จาวปลวกนะจ๊ะ เพื่อเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อเขาอีกหนึ่งทางนะคะ เนื่องจาก
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะ พบกับแคทจากช่องkoonkat Life นะคะ วันนี้จะพามาดูจุลินทรีย์จาวปลวก ที่กลายเป็นไตรโคเดอร์มาสีเขียว นี่ เคยเห็นไหมคะ จุลินทรีย์จาวปลวกตอนนี้เริ่มเป็นสีอมเขียวแล้วนะคะ เดี๋ยวแคทจะคนให้ดูนะคะว่าสีน้ำข้างในเป็นอย่างไร วันนี้นะคะ อายุของเขาก็เกือบ2 เดือนแล้วนะจ๊ะ เวลานี้นะคะ จุลินทรีย์จาวปลวกมันเริ่มมีลักษณะเป็นสีเขียวๆคล้ายๆกับไตรโคเดอร์มานะจ๊ะ ลอยอยู่บนผิวด้านหน้านี้นะจ๊ะ นี่เห็นไหม เมื่อแคทคนนะคะ มันก็จะแตกตัวกระจายออกมานะคะ อันนี้เป็นฮิวมัสนะคะ ที่ตัวจุลินทรีย์จาวปลวกเขาสร้างขึ้นมา แล้วเป็นฮิวมัสสีเขียวๆนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนี้เลย เมื่อเราคนนะคะ เขาก็จะแตกตัวออกมานะจ๊ะ สีเขียวๆที่เคลือบอยู่ด้านหน้านะคะ มีลักษณะคล้ายไตรโคเดอร์มา เป็นเชื้อราชนิดดีนะคะ ที่จุลินทรีย์จาวปลวกนั้นสร้างให้เราเนาะ สำหรับท่านใดที่ทำจุลินทรีย์จาวปลวกนะคะ เราก็จะได้เชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ ในการช่วยบำรุงดินนะคะ ช่วยยับยั้งเชื้อราชนิดที่ไม่ดีภายในดินนะคะ ไม่ให้มันเจริญเติบโตหรือไม่ให้มันไปทำลายรากพืชนะคะ อาหารที่แคทใช้เลี้ยงจุลินทรีย์จาวปลวกที่เร่งการเกิดเชื้อราไตรโคเดอร์มาลักษณะสีเขียวๆนี้นะคะ เดี๋ยวแคทจะพาไปดูว่าแคทใช้อาหารอะไรในการเลี้ยงจุลินทรีย์จาวปลวกเพื่อให้เกิดเป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มาสีเขียวๆในลักษณะนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวแคทพาไปดูค่ะ นี่ก็คืออาหารเลี้ยงเชื้อนะคะ ที่แคทนำไปเลี้ยงจุลินทรีย์จาวปลวก มันก็คือน้ำซาวข้าวนั่นเองจ้า ทีนี้เรามาดูขวดที่แคทนำไปเลี้ยงเชื้อ ขวดนี้นะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งขวดนะคะ ที่แคทกรอกน้ำซาวข้าวใส่ในขวดเก็บไว้เพื่อทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะจ๊ะ แล้วมันจะมีลักษณะเป็นเชื้อราขาวๆฮิวมัสขาวๆ แล้วก็จะมีเชื้อที่เป็นสีเขียวๆอยู่ภายในนี้ด้วยนะคะ พอแคทเจอแบบนี้นะคะ แคทก็นำไปเทลงในจุลินทรีย์จาวปลวกนะจ๊ะ เพื่อเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อเขาอีกหนึ่งทางนะคะ เนื่องจากน้ำซาวข้าวเมื่อเรากรอกทิ้งไว้ในขวดสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะ เขาจะเกิดเป็นจุลินทรีย์มีฤทธิ์เปรี้ยวขึ้นมานะจ๊ะ ดังนั้นเราสามารถใช้น้ำซาวข้าวนี้นะคะ ไปเป็นอาหารเลี้ยงจุลินทรีย์จาวปลวกได้เลย เขาจะเป็นจุลินทรีย์กลุ่มเดียวกันนะคะ ก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่มีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ วันนี้ก็พามาดูอาหารดีๆอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่เราสามารถนำไปทำเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ แล้วก็นำไปเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกได้เลยค่ะ